ใส่ม้าบ่วงอีกสิบห้าไหมเอาซะยกไหล่ไหมอ่อนไปนิดนึงอัดไหล่ขึ้นมาสิบสองหรือเปล่าเออใส่ไปเลยใส่ศอกเลยอัดไหล่ขึ้นมาสิบสองคะแนนใส่ไปเลยเอาเอาแล้วสนุกแล้วยกไหล่ขึ้นมาสิบสองคะแนนไปเรื่อยๆใส่ม้าบ่วงอีกสิบห้าไหมยกไหล่ขึ้นมาสิบสองคะแนนเอาละสินักกีฬาเขาต้องการไล่นะครับหนึ่งตอนนี้ทำคะแนนส่วนบุคคลสูงเลยนะครับสองเก้าเจ็ดนะครับไหล่สิบสองคะแนนนะครับ ครับไหล่อีก สิบสองคะแนน นะครับอ่าไหล่อีกสิบสองคะแนนนะครับทีมที่ชมอยู่นี่นะครับวันนี้วันแปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พับเพียบบ่วงมือละขึ้นมาบ่วงสิบห้าคะแนนไปแล้วอีกแล้วสีชมพูอืมอีกสิบห้าคะแนนจะปราบสีแดงเมื่อสักครู่ทองใส่ม้าบ่วงสิบห้าคะแนนไปแล้วไปแล้วยังไม่ครึ่งเวลาไปห้าร้อยกว่าแล้วเอาละสิเอาละสิ ใส่ม้าบ่วงอีกทีนึงสิเออเอาละเอาเอ็มยกไหลขึ้นมาสิบสองคะแนนใส่ไปเลย อืมหลอดพอรัตนาลงทุนไปหลายตังค์เพื่อเอาม้าบ่วงมืออีกจะตั้งขึ้นไปเวลายี่สิบนาทีผ่านไปแล้วห้าร้อยแปดสิบเอาละศูนย์ว่ายังไงใส่ม้าบ่วงเลยสิบห้าคะแนนตั้งขึ้นมาคุณประสิทธิ์คุณประคองนะเอาใส่หลังบ่วงยี่สิบสิเหรอ ชอบใจปรบมือเลยนะเอาให้เต็มนะเจ้าเอ็มและทีมที่สามก็มีเหมือนเดิมลูกอย่างเงี้ย ลูกอย่างเงี้ยเขาใส่กันมาแล้วอีกยี่สิบไหมอ่ะ ชอบใจปรบมือหน่อยใส่อีกที่หนึ่งไหมมันเต็มเลยเออนี่อะไรยกเป็นลมนะครับไอเรายกแล้วเป็นลมปักเออพระขอเจ้า เอ็มสีใส่อีกสิบไหมเออไปแล้วเจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยห้า เขาทำไว้หนึ่งพันกับเก้าสิบแปดเออข้างบวงอีกสิบสองคะแนนเอาละสิแล้วทีมที่สามเหรอพระรามดักอีกสิบห้าคะแนนโอ้โหเจ้าเอ็มนี่นะครับอาจารย์จุกเห็นแววเลยนะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับใส่สีเสื้อเบอร์สี่เนี่ยเอาไม้ประคองแปรขึ้นมาใหม่ใส่ศีรษะอีกสิบคะแนนไปแล้วแปรตั้งขึ้นไปฉันโดดพับบ่วงสิบห้าคะแนนขึ้นมาโดดสีชมพูเนี่ยปั๊บเออไปแล้วไปแล้วคะแนนเก้าร้อยยี่สิบแล้วเอาละสิอีกแปดเมตรพันคะแนนได้ไหมเออรัวได้รัวสิเวลาห้านาทีได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะสีชมพูอีกทีไหมปักเอ อชอบใจก็ปรบมือหน่อยเอาละเด็กเขากำลังไล่คะแนนอยู่ขอพักก่อนถึงโกรธบ้างสิอีกสิบห้าไหมเออเอาละสิไล่กันมันละอืม ไปอีกทีก็อีกสิบห้าคะแนนเอาละสิเก้าแปดศูนย์เอาละ สองเมตรก็พันแล้วอ่ะปะเออเอาละสิเก้าเก้าห้าเก้าเก้าห้ายกเว้นแปรกำลังจะมาโดดใส่บ่วงลูกพันคะแนนปรบมือหน่อยเอาละสิเอาประคองประคองโดดสีเหลืองเนี่ยได้ไม่ต้องเนอะไปแล้วยี่สิบห้าแล้วพันกับยี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวทำบ่วงให้เต็มเอาให้เต็มเนอะเอาละสินาทีสุดท้ายนาทีสุด
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพแห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม